ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเมนูพิเศษค่ะ แกงเส้นใส่ปลากระป๋องนะคะ เส้นนี้ใช้วุ้นเส้นนะคะ ส่วนผสมที่สำคัญก็จะมีพริก กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องเลือกยี่ห้อตามใจชอบเลยนะคะ แต่ของเราจะเลือกใช้ปลาซาดีนนะคะ ในโรซ่านะ ของเราต้องผ่านการแช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จะได้เส้นที่เหนียวนุ่ม ใส่ผักที่เตรียมไว้นะคะ ทีแล้วนะคะ เราจะเริ่มใส่เส้นเลยนะคะ วันนี้คุณแม่จอยเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ขอออกสื่อนะคะ <laughs> แต่เป็นคนให้เคล็ดลับอร่อยๆกับท่านผู้ชมนะคะ อ่า จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ปลากระป๋อง ท่านใดที่มีเส้นสดก็ใส่เส้นสดได้นะคะ แต่เส้นสดต้องใส่ทีหลัง แต่ถ้าใครไม่มีเส้นสดนะคะ ก็แช่แล้วก็ต้มให้สุกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ปลากระป๋องเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะคะ ทำไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำทานได้ที่บ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวคุณแม่จ๋อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พร้อมทานละ อื้อหือ น่าทานไหมคะท่านผู้ชม ว้าว ถ้าใครชอบความเข้มข้นก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ในส่วนของปลากระป๋องค่ะ ง่ายๆนะคะ ต้นทุนไม่ถึงห้าสิบบาทเลยนะคะ อันนี้สูตรคุณแม่จ๋อยค่ะ